ความงาม ความน่าเกลียด ใจของเราสร้างสองสิ่งนี้ขึ้นมาเอง สิ่งนั้นเกิดจากธาตุสี่และขันธ์ทั้งห้าเหมือนกับที่จักรวาลนี้ถูกสร้างขึ้น ถ้าเรามองมันด้วยสายตาของศิลปินแล้ว ทุกสิ่งอาจดูสวย หรือทุกสิ่งอาจดูน่าเกลียดก็ได้ ก้อนเมฆ สายลม หรือว่าแสงแดด ไม้งามในฤดูใบไม้ร่วง และป่าไผ่ที่น่าหลงไหล ทุกอย่างล้วนสวยงาม แต่ว่าไม่มีความงามใดที่ชนะใจคนได้เหมือนความงามของสตรี หากชายใดหลงไหลความงามนั้น เขาย่อมจะต้องออกนอกลู่นอกทาง หากเจ้าลงลึกเข้าไปในจิตสำนึกของตัวเองแล้ว สิ่งที่เจ้าได้เห็นจากภายนอกว่าสวยงามนั้น มันจะไม่สามารถดึงดูดเจ้าได้อีก มันจะไม่สามารถทำอะไรเจ้าได้อีก